สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะฮะกับช่อง Vapor by หรรมน้อยนะครับ แล้วก็มีช่องทางต่างของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี และก็ LINE นะครับแต่ชื่อว่าหำน้อยไฟลุกนะครับ วันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัว voopoo Drag สาม ตัวนี้นะฮะตัวใหม่เลยนะ จะมีฟังก์ชันและอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง ไปชมกันดีกว่าครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาดูรอบๆเครื่องของ Drag สาม ด้านบนนะครับมันจะเป็นแทง port สามารถปรับรูรับลมได้ แล้วก็ปุ่มดูดจะอยู่ด้านบนครับ หน้าจอเนี่ยจะมากับหน้าจอ ที เอฟ ที Screen มีปุ่มเพิ่มวัตต์ มีปุ่มลดวัตต์ ช่องด้านใต้ของเขาเนี่ยมากับตัวสายชาร์จ Type C ตัวเครื่องของเขาเนี่ยใส่ถ่านสองก้อนขนาด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ตัวเครื่องสามารถปรับวัตต์ได้ตั้งแต่ ห้า ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วัตต์ และตัวเครื่องยังรับค่าโอห์มต่ำได้ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ถึง สามจุดศูนย์ แท้ง พี พี ของเขาจุน้ำยาได้มากถึง ห้าจุดห้า มิลลิลิตร
ตอนนี้เราก็ unbox ออกมานะครับ เราก็มาดูนะครับว่าในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรกันมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะมีตัวเครื่องนะครับ มีตัวแท้ง ที พี พี มาให้นะครับ แล้วก็มีใบคู่มือในกล่องเนี่ยเราแกะออกมาเนี่ยมันเขาจะให้คอยสองตัวนะครับ แล้วก็จะให้แบบสายชาร์จแบบ Type C นั่นเองนะครับที่ให้มาด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของตัวคอยทั้งสองตัวกันนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับ คอยตัวแรกนะครับที่เราจะดูกันนะครับ จะเป็นคอยขนาดของ เดี๋ยวนะนี่เป็นคอยขนาด ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับรองรับวัตต์ได้ที่ หกสิบถึงแปดสิบ วัตต์ครับ เบสของการใช้วัตต์ที่ตามคำแนะนำครับอยู่ที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ วัตต์ครับ แล้วก็จะมีขีดด้วยนะครับ บอกว่า ห้ามให้น้ำยาต่ำกว่าตรงนี้นะครับ อันนี้คือตัวแรกนะครับ ต่อมาตัวที่สองครับจะเป็นคอย ศูนย์จุดสอง นะครับ สามารถรับวัตต์ได้อยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็เบสของตัวคอยเนี่ย ห้าสิบถึงห้าสิบห้า วัตต์ ตัวนี้ก็ยังมีบอกด้วยนะครับว่าอย่าให้น้ำยาต่ำกว่าตรงมินตรงนี้นะครับ ตอนนี้ครับเราจะมาสาธิตวิธีใส่น้ำยากับตัวแท้ง ที พี พี ตัวนี้นะครับ ว่าใส่กันยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้เราก็แยกออกมาได้เลยนะครับ นี่แยกออกมาได้นะครับ เราก็ตั้งไว้ก่อนอ่าคอยที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้คอยตัว ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ เราก็เอาน้ำยาใส่ตรงนี้บ้างเล็กน้อยนะครับ นี่ใส่หยดไปสักนิดนึงนะครับ
นะครับ เราก็เอาตัวแท้งเนี่ยใส่เข้าไปในคอยครับ กดติ๊กให้แน่นนิดนึงเท่านั้นเองครับ แล้วก็เปิดจุกตรงนี้เห็นไหมมันจะมีที่เปิดอยู่นะครับ มันก็สามารถเปิดขึ้นมา นี่ไงช่องใส่น้ำยานั่นเองนะครับ อ่า นี่เราก็ใส่เข้าไปครับ อ่า เห็นไหม นี่ นี่เราก็บีบเข้าไปครับผม นี่เราก็ใส่เต็มแล้วนะครับ แล้วก็ปิดจุกครับ อ่า ให้มันแนบสนิทนะ นี้หน่อยนะครับ เห็นไหม นี่เลยนะครับ ใส่เต็มแล้วนี่ครับ ตัวนี้นะครับยังบอกด้วยนะว่า อ่า ห้ามให้น้ำยาต่ำกว่าตรงคำว่ามินตัวนี้นะ ถ้ามันเริ่มต่ำแค่นี้เราเริ่มใส่น้ำยาได้เลยครับผม นี่เราก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้พึบลงไปอย่างนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปในตัวเครื่อง เท่านี้เองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาดูว่าหน้าจอเนี่ยเขาแสดงอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับก็บอกว่าเป็นรุ่น แดก นะครับ แสดงพลังงานถ่านสองข้างนะครับ ตัว S เนี่ยก็พูดถึงในเรื่องของตัวโหมดนะครับ แปดสิบ วัตต์ก็พูดถึงในเรื่องของ power ว่าเราแรงแค่ไหนนะครับ พับเนี่ยก็คือจำนวนครั้งที่เราดูดนะครับ R ก็คือค่า resistance ก็คือค่าโอห์มนะครับ ตัวนี้เป็นตัว V นะครับ ก็คือตัว voltage นั่นเองนะครับ และตอนนี้ก็ตัว time time ก็คือ ระยะ ระยะที่เราลากยาว ขีดตรงนี้ก็จะบอกเหมือนกัน ถ้าเรายิ่งลากยาวขีดมันก็จะยิ่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะมาเข้าฟังก์ชันต่างๆให้ดูนะว่าแต่ละฟังก์ชันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับผมขออนุญาต บอกในเรื่องของว่าแต่ละปุ่มเนี่ยทำงานกันยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็คือเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็นี่ปุ่มเพิ่มวัตต์ปุ่มลดวัตต์นะครับ เราก็ กดเปิดปิดเครื่องกดห้าครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ ปิดเครื่องกดรัวๆนะครับ ต่อมาครับ กดเปิดเครื่องกดห้าครั้งเช่นเดียวกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ โอเค ต่อมานะครับ เราจะมาดูในฟังก์ชันของตัวค่าพับนะ เห็นไหมเป็น ศูนย์ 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 หมดเลยนะครับ time time ก็ขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เหมือนกัน ตัวนี้ยังไม่มีขีดพลัง เดี๋ยวผมจะดูดก่อนนะครับ หนึ่งครั้ง นี่ขึ้นเลขหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ค่า time นะครับ จะเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสาม วินาที ขีดพลังที่ผมดูดออกมาเนี่ย ได้อยู่ที่ สี่ ขีดครับ เดี๋ยวผมขอดูดเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ ครั้งต่อไปนี้จะลากแบบยาวๆหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมกระดูกครั้งที่สองเพิ่มครับ แล้วก็ผมลากยาวมากขึ้นอยู่ที่ สองจุดห้าสอง วินาที ขีดพลังเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเราจะพูดถึงในเรื่องของการรีเซ็ตค่าพับครับ เราก็จะกดปุ่มดูดกับลดวัตต์พร้อมกันนะครับ นี่เคลียร์ค่าพับกลับมาเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยเห็นไหม แล้วก็ในฟังก์ชันนี้ก็คือเอาไว้เล่นแบบว่าถ้าเราอยากรู้ว่าแต่ละวันเนี่ยเราดูดกี่ครั้งนะครับ เราก็สามารถมารีเซ็ตใหม่ได้นะครับ ต่อมานะครับฟังก์ชันต่อไปก็คือกดปุ่มดูดและปุ่มเพิ่มวัตต์พร้อมกันครับ ตัวนี้จะเป็นล็อกนะครับ ล็อกก็คือกดเพิ่มวัตต์ไม่ได้เห็นไหม กดล็อกวัตต์เอ้ยกดลดวัตต์ก็ไม่ได้ กดดูดก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราต้องจำเป็นต้อง unlock ใหม่นะครับ กดเหมือนเดิมนะครับ กดปุ่มดูดกับเพิ่มวัตต์ครับ ปึ๊บนี่มันก็ล็อกและหายไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในต่อมานะครับ จะพูดถึงฟังก์ชันในการเปลี่ยนหน้าจอครับ กดปุ่มเพิ่มวัตต์กับลดวัตต์พร้อมกันนะครับ นี่เลย กดเพิ่มนี่ มันก็จะเป็นทีมนะครับ มันจะมี iron มี core นะครับ เราก็สามารถเลือกได้เห็นไหมเลื่อนได้นะครับ เราก็กดปุ๊บนี่เรามาเลือก core ครับ กดค้างไว้นะครับหนึ่งครั้ง นี่มันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เห็นไหมหน้าจอก็จะเปลี่ยนสวยขึ้นนะถ้าเราไม่ชอบเราอยากได้แบบเดิมกดเหมือนเดิมครับ นี่แล้วก็กลับมาที่ iron นะครับ แล้วก็กดค้างหนึ่งครั้งครับ หน้าจอก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็คือกดสามครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เปลี่ยนจากตัว S เป็นตัว R เขาเรียกว่าโหมด อาร์ บี เอ เอาไว้เล่นกับพวกอะตอมหยดสูบนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับมันสามารถปรับวัตต์ได้ถึง แปดสิบ วัตต์ คือเราจะปรับลดก็ได้หรือจะปรับเพิ่มถึง แปดสิบ วัตต์ แต่ถ้าเรากดเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็น แปดสิบเอ็ด วัตต์เนี่ยมันจะเป็น super mode นะครับ หน้าจอจะเปลี่ยนสีแดงนะครับทำให้เรารู้ว่านะครับเราเล่นวัตต์สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เราก็นี่ตั้งแต่ แปดสิบเอ็ด วัตต์จนถึง หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ เอ้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วัตต์นะครับ นี่ Max Power ก็ยังเป็นโหมด super mode อยู่นะครับ ตอนนี้กดวนไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะลดวัตต์นะครับ เราต้องกดลดวัตต์นะครับ อันนี้เราก็จะลดลงมาให้เรื่อยๆให้ครับ อันนี้ก็ นี่ถ้าเป็น แปดสิบ เนี่ย หน้าจอจะเป็นเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ ถ้าเราลดลงมาเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ จะได้อยู่ที่ ห้า วัตต์นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ เรากลับไปเป็นโหมดเดิมก็กด สาม ครั้งเช่นเดียวกันครับ หนึ่ง สอง สาม ก็คือโหมด S เป็นโหมด smart แล้วโหมด smart ล่ะ ปรับวัตต์ต่ำสุดได้เท่าไหร่ ลงมาเรื่อยๆครับ อยู่ที่ ห้า วัตต์นะครับ เพิ่มมากสุดนะครับ เห็นไหม Max Power นะครับ ถ้าโหมด S เนี่ยมันจะเพิ่มได้อยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองดูดแต่ละวัตต์ให้ดูนะครับ ว่าควันจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันดีกว่าครับ
ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นตัวโหมด S นะครับ ที่เป็นหน้าจอสีเหลืองแบบนี้นะครับ ให้ดูนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยผมใช้แท้ง ที พี พี นะครับ ใส่คอย ที พี พี ขนาด ศูนย์จุดหนึ่งห้า อยู่นะตอนนี้นะครับ คอยตัวนี้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนี่ยมันจะรับวัตต์ได้สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ครับผม แล้วก็เขาก็จะเขียนบอกนะครับว่า base ของตัวคอยเนี่ยเขาเขียนติดข้างคอยเลยนะ เขาจะเขียนว่าอยู่ที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ อย่างแรกเลย เดี๋ยวผมจะดูดอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ให้ดูก่อน อ่า ตอนนี้นะครับ หกสิบห้า วัตต์นะครับ อ่า ควันเยอะเลยดิ เอ้ย สาย freebase โดนใจแน่นอน ต่อไปครับ อย่างที่สอง ผมจะดูดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า วัตต์ให้ดูครับ ว้าว ก็ควันก็จะหนาขึ้นยิ่งด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คือจะเป็นแบบ max ของตัวคอยเลย ก็คืออยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ครับ อืม ตัวนี้ดูดให้ดูด้วยครับ ว้าว ก็เยอะขึ้นตามวัตต์นะฮะ ต่อไปครับ ผมจะเล่นเป็นโหมด อาร์ บี เอ ที่ใส่แบบอะตอมให้ดูครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะเล่นเป็นโหมดตัว R หน้าจอสีฟ้า เอาไว้ใช้กับตัวอะตอมหยดสูบนะครับ นี่เลย ผมจะปรับอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นะครับ เป็นหน้าจอสีฟ้าแบบนี้นะฮะ อย่างแรกเลย แสมยาก่อน เดี๋ยวกดให้ดู นี่ปรับ แปดสิบ วัตต์นะครับ เดี๋ยวกดก่อนนะครับ ลั่นนะผมแสบมือขอเช็ดนิดนึงนะฮะ อ่า โอเค ต่อไปครับ ผมจะดูดให้ดูอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์เหมือนเดิมนะ เดี๋ยว เดี๋ยวดูดก่อน รอบนี้ดูดก่อนนะ ยิงไฟค่อนข้างนุ่มนะฮะ แล้วก็รัวนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเรากดมากขึ้นกว่า แปดสิบ วัตต์เนี่ย เป็นเลข แปดสิบเอ็ด วัตต์เนี่ย เขาเรียกว่า super mode หน้าจอจะเป็นสีแดง เตือนให้เรารู้นะครับว่า เฮ้ย เราเล่นวัตต์เนี่ย ค่อนข้างสูงแล้วนะครับ ผมเนี่ยจะปรับอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์แล้วนะครับ ก่อนอื่นนะฮะ เดี๋ยวน้ำยาก่อนนะครับ แล้วก็จะกด burn ให้ดูนะครับ ค่อนข้างรัว <laughs> แล้วก็แรงมากขึ้นครับ ต่อมาดูดนะฮะ ต่อไปผมจะลองเล่นให้วัตต์มากขึ้นสำหรับคนที่ชอบเล่นแบบวัตต์มากๆก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ กด burn ค่อนข้างรัวมากขึ้นเช่นเดียวกันนะ แรงมันกระแทกมันกระแทกนะครับ แล้วก็ดูให้ชมครับ ต่อไปนะครับ เราจะปรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วัตต์ ก็คือแม็กของตัวเครื่องเลยนะครับ เป็นการยิงไฟที่แรงมากๆนะครับ ตอนนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วัตต์นะครับ <laughs> อันนี้อาจจะไม่กดแช่นะครับ เพราะว่ากลัวสำลีมันขาดนะ เพราะ <laughs> แค่นี้ โอ้โห แรงมากเลยนะ เดี๋ยวลองดูดสักปื๊ดเดียวพอแล้ว เพราะมันจะแรงสุดๆไปเลย ดึงแค่เล็กน้อยแค่นี้ควันก็เยอะแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดสรุปในเรื่องของตัว Drag สาม ให้ฟังนะครับ ก็คือ Drag สาม เนี่ยค่อนข้างยิงไฟนุ่มแล้วก็ถี่มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าตัว Drag สาม ของเขาเนี่ยจะเป็น Gene Fan Shift เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ ถ้าพูดถึงเปรียบเทียบกับอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นตัว Argus จี ที ตัวนั้นเนี่ยจะเป็น Gene Fan Shift เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวแท้ง ที พี พี นะครับ แท้ง พี พี ที่เขาให้มาใหม่เนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยครับ มีขนาดที่ใหญ่กว่า ถ้าเป็นรุ่นเดิมเนี่ยจะเป็น พี เอ็น พี นี่เป็น พี เอ็น พี ใช่ไหม ดูขนาดเนี่ยเราก็รู้แล้วนะครับว่าตัวแท้ง พี ที ที เนี่ยที่ทำออกมาเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้มันจะเล็กกว่านะครับ แล้วก็นะครับพูดถึงเรื่องคอย คอยที่ให้มาตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นคอยที่ใหญ่นะครับ ใหญ่ขึ้นก็คือคอยของ พี ที ที นั่นเอง ต้องใส่กับแท้ง พี ที ที นะครับ แล้วก็คอยคอยที่ใช้กับตัว พี เอ็น พี เนี่ยเอามาใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ แต่นะครับ แต่ถ้าเรามีแค่แท้ง พี เอ็น พี ตัวนี้เนี่ย เราสามารถถอดสลับมาใส่ตัวนี้ได้ไหม ใส่ได้ นี่ ตอนนี้นะฮะ เราสามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็ใครนะครับที่อยากติดตามนะครับ ก็หรือว่าฝากติดตามไว้ด้วย เราจะทำอีกคลิปหนึ่งเป็นการเปรียบเทียบระหว่างตัวแท้ง พี ที ที และแท้ง พี เอ็น พี นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวรอชมในคลิปหน้ากันนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Vapor by หำน้อยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มีช่องทางต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี และก็ LINE แต่ชื่อว่าหำน้อยไฟลุกนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตไปก่อนครับ สวัสดีครับ